สวัสดีครับพบกันอีกเช่นเคยนะครับกับช่อง วัน วัน ดอท เอเชีย วันนี้มาติดตามความก้าวหน้าเรื่อง ห้าจี ของประเทศไทยกันบ้าง ที่ล่าสุดนะครับ กสทช.ได้ร่วมกับโรงพยาบาลศิริราชและบริษัทหัวเว่ย ได้จัดทำโครงการนำร่องรถอัจฉริยะไร้คนขับเพื่อใช้ขนเวชภัณฑ์และอุปกรณ์ทางการแพทย์และเป็นการยกระดับการแพทย์ไทยสู่ยุค ห้าจี เรื่องนี้น่าสนใจไปติดตามกันดูครับ เมื่อวันที่ ยี่สิบหก มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม มีรายงานว่าสำนักงานกสทช.ได้ร่วมกับโรงพยาบาลศิริราชและบริษัทหัวเว่ยเทคโนโลยีประเทศไทยจำกัดได้จัดทำโครงการนำร่องรถอัจฉริยะไร้คนขับยกระดับการแพทย์ไทยสู่ยุค ห้าจี ซึ่งเป็นความร่วมมือในการนำรถอัจฉริยะไร้คนขับมาใช้ในการขนเวชภัณฑ์และอุปกรณ์ทางการแพทย์เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพให้ระบบโลจิสติกส์ของโรงพยาบาลลดความเสี่ยงจากการติดเชื้อโรคจากการสัมผัสซึ่งจะเป็นการแบ่งเบาภาระงานของบุคลากรทางการแพทย์ของไทยให้สามารถบริหารจัดการบุคลากรและเวลาเพื่อดูแลผู้ป่วยได้มากขึ้น โดยโครงการดังกล่าวจะนำร่องใช้ในโรงพยาบาลศิริราชเป็นแห่งแรกของประเทศไทยและหากประสบความสำเร็จจะนำไปต่อยอดใช้ในงานด้านอื่นๆและในโรงพยาบาลอื่นๆต่อไปซึ่งในอนาคตจะมีการนำเทคโนโลยีที่ทันสมัยและเหมาะสมมาปรับใช้ในการให้บริการทางการแพทย์ในประเทศไทยให้มากยิ่งขึ้นเพื่อพัฒนาไปสู่การเป็นต้นแบบโรงพยาบาลอัจฉริยะหรือ Smart Hospital นายฐากร ตัณฑเศรษฐ์เลขาธิการกสทช.กล่าวว่า ก่อนหน้านี้สำนักงานกสทช.ได้มีการให้บริการแพทย์ทางไกลโดยการใช้เทคโนโลยี ห้าจี เชื่อมโยงการรักษาจากโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพชุมชนกับโรงพยาบาลขนาดใหญ่ในจังหวัดในการให้การรักษาผู้ป่วยนำร่องสี่โรคได้แก่โรคตาโรคผิวหนังโรคความดันและโรคเบาหวานพร้อมขยายระบบการให้บริการแพทย์ทางไกลไปให้บริการผู้ต้องขังในเรือนจำโดยความร่วมมือกับกรมราชทัณฑ์เริ่มต้นที่เรือนจำกลางเขาบินและเรือนจำกลางราชบุรีจังหวัดราชบุรีเพื่อเพิ่มโอกาสในการเข้าถึงการรักษาพยาบาลให้กับประชาชนที่อาศัยอยู่ในชนบทและนักโทษในเรือนจำที่เข้าถึงการรักษาได้ลำบากซึ่งโครงการที่สำนักงานกสทช.ดำเนินการก่อนหน้านี้ เป็นการต่อยอดเพื่อผลักดันการใช้ประโยชน์จากเทคโนโลยี ห้าจี ให้เกิดกับประเทศชาติและประชาชน ด้านศาสตราจารย์ดอกเตอร์นายแพทย์ประสิทธิ์วัฒนาภาคณบดีคณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาลมหาวิทยาลัยมหิดลกล่าวเสริมว่า จากสถานการณ์โรคโควิด สิบเก้า ทำให้ทุกฝ่ายต้องคำนึงถึงความปลอดภัยของผู้ป่วยแพทย์พยาบาล และบุคลากรทางการแพทย์ ตระหนักถึงการใช้ทรัพยากรที่มีอยู่อย่างสมเหตุสมผล และมีระบบการบริหารจัดการที่เหมาะสม ซึ่งโรงพยาบาลศิริราชให้ความสำคัญกับการนำเทคโนโลยีมาส่งเสริม ให้เกิดการนำนวัตกรรมดิจิตอลมาประยุกต์ใช้ เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพการบริหารจัดการ และนำมาพัฒนางานทางการแพทย์ได้อย่างเป็นองค์รวม โดยช่วงเริ่มต้นจะใช้ในการขนส่งยาเพื่อลดภาระของเจ้าหน้าที่ในงานด้านการขนส่ง ซึ่งจะสามารถลดความเสี่ยงในการติดเชื้อ และเป็นการนำเทคโนโลยีมาใช้ยกระดับการบริหารทางการแพทย์ได้ในระยะยาว ด้านนายอาเบลเติ้งประธานกรรมการบริหาร บริษัทหัวเว่ยเทคโนโลยีประเทศไทยจำกัดกล่าวว่า หัวเว่ยรู้สึกเป็นเกียรติและยินดีเป็นอย่างยิ่ง ที่ได้มีส่วนช่วยเหลือบุคลากรทางการแพทย์ของไทยอย่างต่อเนื่อง โดยรถอัจฉริยะไร้คนขับ สามารถช่วยรับส่งเวชภัณฑ์ภายในโรงพยาบาลศิริราช จะช่วยเร่งบริการทางการแพทย์ให้คล่องตัวมากยิ่งขึ้น นอกจากนี้การใช้เทคโนโลยี ห้าจี ในแวดวงสาธารณสุขยังสามารถจุดประกายธุรกิจภาคอื่นๆ ให้หันมาสนใจในประโยชน์ของเทคโนโลยี ห้าจี และสำรวจการใช้งานรูปแบบใหม่ๆ โดยสิ่งหนึ่งที่สำคัญคือเทคโนโลยี ห้าจี จะเป็นกำลังสำคัญในการฟื้นฟูเศรษฐกิจไทย และส่งเสริมการพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมไทยในด้านต่างๆต่อไป ปกติการแพทย์ของไทยก็เป็นที่ยอมรับในระดับนานาชาติอยู่แล้ว ดังนั้นการนำเทคโนโลยี ห้าจี เข้ามาใช้ ก็จะยิ่งทำให้เกิดการยอมรับมากขึ้น และเป็นการตอกย้ำถึงความเป็นผู้นำด้าน ห้าจี ของไทยในอาเซียน รวมไปถึงระดับแนวหน้าของเอเชียและระดับโลกครับ